ดาน้อยๆแล้วก็เราก็ห่อไว้
สวัสดีเจ็ดคนดูจ้า
เห็นบ่ค่ะขาวๆ
เจ็ดคนดูอย่าไป
เพิ่นอยู่บ้านครับไอ้
เออไข่แน่ด้วยน่ะ
พอกว้างนั่นล่ะ
เออไข่แน่อยู่
สวัสดี
อ่าสวัสดีนะคะ
เป็นลูกศิษย์ลูกหลานหนูเป็นลูกศิษย์อยู่ เคยแกเคยไปฝึกสอนอยู่ลำดวน
อ่า สวัสดีค่ะของคนดูนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเข้ามาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับ
มาพาชมไหลหน้าสวนผสมนะคะเด้อจ้า
ครับครับ จักหน่อยพุ่นล่ะ
อืมใครอยู่ในหัวจิต
บ่ทันรู้อยู่ว่าสิให้เพิ่นลงปลาอยู่นี่เพิ่นสิลงบ่เนี่ย
<laughs>
น้องวุฒิกระโดดจ้อง
ครับครับ
สวัสดีสามคนดูจ้า
ซื้อเลขบ่เนี่ย
โอ้ย ลืมซื้อเลข
ตัวไหนตัวไหน
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรโทรศัพท์
เออแล้วซื้อทางนั้นซื้อทางนี้
บ่ทันรู้อยู่
ออนไลน์ก็ได้แต่ลูกซื้อก็ได้เพราะเป็นหยังก็ออนไลน์ก็ซื้อได้ตอนบ่ายสาม
ของหนูมีของหนูอยู่
อืมซื้อรถ
อืม
แฟนมันฝันมันว่าให้ซื้อ
อ่า
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ร้านมันฝันหมดก่อนมันก็ฝันมันก็ซื้อหาซี
อัน
เล็กหน่อยนึงแล้ว
เอาแค่นี้ล่ะครับ
สี่คนดูจ้า
เอาใครอยู่เด้อสี่หนึ่งคนรวมหนึ่งก็ชม
มันเลยว่าซื้อหนึ่งสี่พนะมันมันจะออกทะเบียนรถไอ้รถง่ายหนูติ
อืม
หนึ่งหาสี่สนอมันก็กับฝันอันนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้
ไม่ได้ซื้อแล้ว
มันสิออก
อุ้มเด็กน้อย
มันสิออกแปดสี่
ไม่ได้ซื้อแล้วเด็กไม่ได้ซื้อจักสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อุ้มเด็กน้อยไหมค่ะแฟน
อืม
เออ
หนูนะ
อุ้มเด็กน้อยก็หนึ่ง
หนึ่งสี่ได้เนาะ
หนึ่งหาผู้ชายเด้หาหนึ่งหาศูนย์
หาหนึ่งหาสี่หนึ่งสี่
หาหนึ่ง
ตีไปตัวแล้ว
ซื้อเอาโลด
ผู้ชายเนาะ
สวัสดีเจ็ดคนดูจ้าไอ้บายไอ้บาย
ซื้อเอา
ฮะ
เจ็ดคนด
โอูเคแน่อยู่ตัวสั่นใครแน่อยู่อ่า
มาเบิ่งค่ะหนูลูกโอ้มันจะเห็นอันนี้เบียร์
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสามคนชมค่ะ ขอบคุณหลาย
พอแล้วลงได้แล้ว
สามล้านสามล้านคน
คนดู
สามล้านสี่ล้านคนดู
อันนี้เจ็ดล้านคนดูค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กติขอลาเพื่อนๆลงสำนีเด้อค่ะเด้อจ้า
นิ้วสมมานิ้ว ทำไมย้ำกินมึง มาละล่างมาละลูก
ขอบคุณทุกทุกท่านทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกทุกช่องนะคะเด้อจ้าที่มา
เอาบักมึงคือผสม
ม่วงมัน
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก็ใส่
ยายปากติได้ขอลาลงสำ
นี่ตัวนี้
มันม่วงมันตัวเนี่ย
นีเนาะค่ะเนาะจ้าไล่หน้าก็ค่อยมาพอกันใหม่เด้อกับเพื่อนๆจ้าสำหรับรายนี้สวัสดีค่ะ
หมอ มันจะตากแดดลูกมันติดไข่ได้ลูก
โอ้เดี๋ยวพ่อสมมงมาเนาะพี่น้อง
ได้อยู่ชั่วโมงหนึ่ง
แน่นอนมาถึงป้าว่ามาถึงชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
อืม แต่ชั่วโมงหนึ่งปุ่นนั่นตัว
ว้า อ่อนซ่อนเนี่ยอาจารย์เนี่ยชั่วโมงหนึ่งดีใจ
อันนี้มีปะ
มันมาขึ้นเนี่ยแต่นี่มันมีเบิ่งคนลอยหาคนหนึ่งนี่เบิ่งนี่
มีติมี
เอาไปได้อันนั้นมีแจวมาเนาะสิแจวสวัสดีสามคนดูจ้า
ลอยหาคน อืม แต่ว่าผู้ย่ำสิได้อยู่เด็กสองชั่วโมงอยู่
มือได้น้อยแถได้สิบชั่วโมงพุ่นน่ะ
เออมันสิติดได้คนบ่หลาย
<laughs> สวัสดีสี่คนดูจ้านี่ชมสวนปอเทือง
เมื่อวานนี้ เมื่อเมื่อวานนี้ได้ได้ยี่สิบชั่วโมงเมื่อวานนี่เพราะว่าป้าได้อันตอนในกินข้าวแลงแล้วไหม
นี่ อันนี้บ่อปลาจ้า
เมื่อวานได้เท่าไหร่กูย้ำ
ฮะ
ได้จักชั่วโมงบ้านสิบกว่าได้สิบกว่าเมื่อวานป้าได้ยี่สิบชั่วโมงอยู่เด้วัน
คุณครู คุณครูรดน้ำต้นไม้
อืมถ้าเราเฮ็ดงานเราละสิมาเผาเขาเราก็ไปเฮ็ดงาน
อย่าง
เราก็ตั้งใจมาเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดไปโลดค่ะอาจารย์เฮ็ดไปโลดบ่ว่าดอกเฮ็ดงานจ้ะเฮ็ดงานเออถ้าสิมาอยู่นำกันนี่ก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเราตั้งใจมาเฮ็ดแล้วดิ
เวลาไว้ได้ไหนเนี่ย
เรามาตั้งใจมาหดของเราเบิ่นน่ะลากสายยางไปว่ามันเส้นน้อยๆสายยางเส้นบักใหญ่
ยังว่า
เออ
ช่วยไม่หาย
มันเส้นใหญ่สิทั่วไว้อยู่ดอก
เรื่องนี้เป็น
<laughs> เตี้ยลากไปซะนั่นล่ะเตี้ยโอ้ยเนาะจะเป็นมันจะเป็นขยันนี่น้องเงินตายขยันนะก็ได้อืมอืมความขยันของคนอย่างที่แล้วอืม
อืมมันมากแบบนั้นนี่โมน่ะ
หดตัวต้นเนี่ยหดต้นไม้แต่บ่หดกับบ่ย่างก็หดไว้
มันเล่น
สายยางมันถึงอยู่บ่
มันเล่นแบบ
คันบ่หดแล้วก็ไม่ได้มีเวลาหดแล้ว
อาทิตย์ละเทื่อได้เนี่ยมา
โอ้อาทิตย์หนึ่งก็มาเทื่อหนึ่ง
แม่น
มันได้ที่เวลาดีแล้วล่ะมัน
จ้ะ เวลาหยุดก็มาเนาะ
บ่ได้เวลาเราบ่มีอ่ะ
อาทิตย์ละเทื่อ
อืม
ดินมันชุ่มชื้นอยู่ดอกมันนั่นอยู่
จ้ะ เพราะมันมาตายตามฝนหดถาฝน
อ่าถ้าหน้าฝนก็บ่ได้โหดดอก
เออแม่นหดแต่ยามแล้งนี่ล่ะ
สบายล่ะ แม่น
ถ้าแม่นฝนตกขึ้นบ่ได้มาเนาะ
แม่น
แต่ฝนตกขึ้นอยู่ว่าบ้านนั่นน่ะบ้านนั้นตกแห้งแห้งตกฮอดมื้อเช้าแหม
<laughs>
มามื้อแลงฮอดมื้อเช้าแหมอาจารย์สองทุ่มแหมหนึ่งทุ่มหนึ่ง
จนน้ำขังจนน้ำขังยังยังบ่บกเลยค่ะเนี่ย
ยังบ่หกอยู่น้ำให้น้ายังเต็มเปียก
โอ้
เฟียเฟียงมันจนเน่ามันเหม็นแล้ว
อยู่ เออ
มันตกเป็นบางหม่องศรีสะเกษนะ
โอ
อยู่นี่ก็บ่ตกเดะเนี่ย้
จ้าอยู่นี่บ่ตกค่ะแม่นตกบ่ได้หดดอก
แห้ง แม่น
มันมาตกสักทีบัดนี้น้ำฉันเดี๋ยวไปเดี๋ยวขับภาพอยู่ในบ้านเนี่ยเน่าอ้อมบ้าน
เดี๋ยวแค่นี้